ที่เกาหลีใต้นะคะก็เพิ่งมีการเปิดตัวตึกระฟ้าตึกใหม่ค่ะที่มีชื่อว่า Lotte World Tower นะคะซึ่งในการเปิดตึกครั้งนี้ก็มีการแสดงพลุและก็แสงสีเสียงที่น่าตระการตาเลยค่ะ การเฉลิมฉลองตึกระฟ้าแห่งใหม่ของกรุงโซลนะคะ Lotte World Tower มีขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะด้วยการจุดพลุและดอกไม้ไฟมากกว่า 30,000 ลูกนานกว่า 10 นาทีค่ะพร้อมกับมีเหล่านักร้องเคป๊อปชื่อดังนะคะมาร่วมแสดงด้วยเช่นกัน ตึก Lotte World Tower มีความสูงทั้งสิ้น 123 ชั้นค่ะความสูง 555 เมตรตั้งอยู่ในเขตจามซิลทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงโซลค่ะใช้ระยะเวลาก่อสร้างทั้งสิ้นนะคะ 2,280 วันและมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างนี้รวมแล้วกว่า 5 ล้านคนด้วยกันนับเป็นตึกที่สูงที่สุดในเกาหลีใต้ตอนนี้นะคะและจัดเป็นตึกสูงลำดับที่ 5 ของโลกโดยมีความสูงกว่าตึก 101 ไทเปในไต้หวันและตึก Empire State ในนครนิวยอร์กของสหรัฐด้วยค่ะ